อืม อืมอืม ไข่เจียวแม่ไม่ได้ ไข่เจียวไข่เจียว ไข่เจียวไข่เจียว
สวัสดีค่ะ ย่าหลานโหนกระแสค่ะ ฝากเป็นกำลังใจย่าหลานโหนกระแสด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ย่าหลานตลอดมา ขอบคุณค่ะ มาจ้ะ ต้นทุนชีวิตคนเราเกิดมาไม่เท่ากัน วันนี้ส้มตำกับย่าเนี่ยส้มตำปลาร้าเป็นตัวตัวอย่างนี้เลย <laughs> เป็นปลาร้าปลากระดีเป็นตัวตัว กินส้มตำกับย่า กินอะไรมากกินส้มตำกัน มาจ้ะ หยิบเอา
แม่
ระวังกระดูกนะ
แม่แม่ไม่กินต้องดู
อืม
กินแต่เด็ก ว้าว
ตัดดีๆ
อร่อยมากแม่อร่อยมากอะ
ครับ หอมมาก ระวังโครงกระดูก
ไฟพองดูด้วย
ครับ
อ่า อืม
อืม นี่ถั่ว
มีต้นไม้จ้ะ
ใบถั่วฝักยาว
มีต้นไม้อย่างดี
อืมต้นไม้
มันใจถูก
<laughs> มันดีอร่อยถั่ว
มันใจถูกเลยอันนี้ต้นไม้
ครับ ใบถั่วฝักยาวมัน
ต้นไม้สวย
อร่อย
แม่
ไม่กินส้มตำมันเลยลูก
แม่วางตรงไหน แม่วางตรงไหน
อืม กินข้าวไปด้วยลูก
ครับ
อืมแม่ทำให้
อืม นี่จะอร่อย
อืม กินข้าวไป
อืม
ครับ
อืม
กินข้าวไป
หมดเลยเนี่ย
คอไก่
อืม
คอไก่ต้ม ต้มซอส <laughs>
ไม่ใช้มือจับเลยอะ
อืม
ไม่ใช้มือจับ ไม่หาแค่หนูเลย
กินข้าวไปด้วยลูก
ครับไม่จับ ด้วย
ไม่รู้จะหนาวจะฝน หายหนาวไปพักนึงฝนอีกแล้ว ครับ
อร่อยมากอ่า
ครับอืม
อ่า
ครับกินข้าวไปด้วย
อืม
อืมกินข้าวไป จะได้อิ่มลูกกินแต่กัดไม่อิ่มหรอก
อืม อร่อยมาก อร่อยมากเยี่ยม
ครับ ใครจะเอาข้าวมาตักเอาอย่างนะ
แม่แม่ แม่ของนี่หมดก่อนแล้ว
ครับกินข้าวบ้างอืม
แม่ แม่กินข้าวจี
อืม
ข้าวแม่อร่อยมาก
ปลา
อืม
ปลากระดี
ดีบ้าดี
<laughs> ปลากระดีต้องค่อยๆเคี้ยวก้าง มัน
อืม
ปลากระดีเจ้านี้ก็มัน
แม่อะไรอ่ะเนี่ยอะไร
อืม
อืมหิ่งห้อยเหรอ
ครับ ส้มตำอร่อย ตำเองอร่อยเอง
อืม
<laughs>
อืม
นี่ข้าวนะ ทำเองแซ่บเอง
อร่อยมาก
อืมอร่อยมาก
อร่อย อร่อยเยี่ยมเยี่ยม อ่ะ มันไก่มันเถาะวิ่งแล้ววิ่งวิ่ง
อืม
อืม
อร่อยเยี่ยมเยี่ยม
อร่อยเยี่ยมเยี่ยมเลย
อืม
อร่อยเยี่ยมเยี่ยม อืม อืมเอาอีกเอาอีก
อืม
ได้เปีย
กินข้าวด้วยหรอก
ครับ อืม
อืม
น้ำน้ำ แม่จ๋า
อืม
หนูหยิบเองนะ
พอแล้ว อืม
ฮะ
พอแล้ว
พอละ
ครับ
พอละ น้องจ๋าจ๊ะ
ข้าวแม่ไปเอาข้าวมา
นี่คองกระดูกจีจีจีคองกระดูก
กินแต่ตับไม่อิ่มหรอกข้าวใส่จานไป
แม่นี่แม่คองกระดูกนี่
ครับ
เห็นชัดไหมอ่ะ
มันไม่ใช่โครงกระดูกมันเนื้อ
อะ
เนื้อแม่เอาออกให้แล้วโครงกระดูกอ่ะ
นี่โครงกระดูกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
นี่โครงกระดูก
ปลา ปลาร้า อร่อยปลาร้า
แม่หนูกินแล้วหนูอิ่มแล้ว
อืม อืม
หนูกินแล้วหนูอิ่มแล้ว
หมูอิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้ว
กินข้าวเลยเนี่ย
ครับ
ค่ะ แม่บอกกินข้าวอ่ะ
กินข้าว
ครับ
แม่ใส่ถ้วยไหมเนี่ย
เอาลูกไม่เอาแล้วเหรอ
อืมแล้ว
เอาอิ่มแล้ว
ไม่เอา กินข้าวเนี่ย แม่ให้แม่เลย ให้แม่
อืม อร่อย แซ่บ แซ่บมาก
แม่
แซ่บมาก
เออหัวเอ้า
แล้วก็ปลาถั่ว
แหว เอ
ถั่วฝักยาว
เอ ไอ้มันหลุดเนี่ย
วางลูกวาง วางเนี่ย
เดี๋ยว ฮะ
วางไว้แม่กินเลย
ครับ อืม เดี๋ยว อืมแล้ว แม่มีกดแม่ กดดังดี นี่ไม่เล่นอุ้มเลย
อืม อร่อย
มาละ
อืม
แม่หนูกินหอยที อร่อย แม่หนูอิ่มแล้วอ่ะ
ปลาร้าเนี่ย
เอาเอาเอา
ปลาร้ามันมากอร่อย พริกไทย
มา มาทีหลังอ่ะ ทีหลัง แม่อยากช่วยแม่ขนาดละ ฮะ ว่า
ฝากย่าทำอะไรไม่สุภาพย่าขออภัยด้วยนะคะ
เจอคะนั่น
ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
น่ะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีย่าตลอดมาขอบคุณค่ะ
ก็จะ